ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องน้ำมันพรายปู่อ้วนหมอเวียงนะครับอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเป็นน้ำมันพรายนางรำนะครับเอามาให้ดูกันนะครับผม ไม่ค่อยได้ให้ดูเลยนะครับชุดเนี้ย ชุดห่วงเลยน้ำมันพรายนางรำอยู่ในโรงละครเก่านะครับเวลารำทีจะมีผู้ชายมาดูมากมายนะครับพวกนี้มีมนต์เสน่ห์ในตัวนะครับคนชอบมาดูนะครับน้ำมันพรายนางรำนะครับ จะมีผ้านางรำสีแดงนะครับเนี่ยครับน้ำมันพรายนางรำนะครับผม ชุดนี้เป็นน้ำมันพรายนางรำทั้งหมดนะครับเอามาให้ดูกันนะครับผม น้ำมันพรายนางรำครับนางรำสาวสวยนะครับ นะครับถ้าไม่มีผ้าผูกข้างบนก็จะมีผ้าอยู่ข้างในนะข้างในน้ำมันนะข้างล่างเป็นเถ้านะนี่คือน้ำมันพรายนางรำนะครับปู่อ้วนหมอเวียงของเก่านะครับปู่อ้วนเสียปีสองหกนะครับน้ำมันพรายนี้สร้างก่อนปีสองหกหลายปีนะครับผม เอามาให้ดูกันนะครับผมครับน้ำมันพรายนางรำเป็นอย่างนี้นะครับผมครับเอามาให้ดูกันนะน้ำมันพรายนางรำนะ น้ำมันพรายนางรำนะครับเอามาให้ดูกันนะครับผมครับ ของเก่านะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับ นะครับนางรำสาวๆสวยๆใครชอบก็มนสมุทรสาครครับ